Everything you will ever need.
You have defeated an enemy. Has been destroyed.
Because of a child's
You have defeated an enemy. Legendary! Onslaught!
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมีไอดีเทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ID ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับ
Do butterflies dream about humans?
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิว skin ของ Eland'orr skin ใหม่กันเนาะ ก็เราซื้อมาในราคา 399 คูปองเนาะ เป็นกิจกรรมที่มาพร้อมกับโอเมนนะ เผื่อใครสนใจก็ไปดูกันได้ เราก็ทำคลิปรีวิวที่ได้ skin นี้มาแล้วเนาะสำหรับ skin นี้เนาะก็มีเอฟเฟกต์เนาะ แล้วก็อันนี้เราใส่ชุดตกแต่งเป็นสีม่วงเนาะสำหรับใครที่อยากได้สีแดงกับอยากได้ ไม่แน่ใจเป็นท่าเดินหรือท่าเต้นเนาะ เป็นกล่องสุ่มอยู่ในร้านค้า ก็ลองไปสุ่มได้นะ ใช้ไปกี่คูปองคอมเมนต์บอกกันหน่อย เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าแบบจะเอาดีไหมนะ แต่ว่าถ้าไม่แพงมากก็อาจจะทำเป็นกิจกรรมให้ทุกคนดูกัน โอเคครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ เข้าดูเอฟเฟกต์ของ skin นี้กันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดู skin นี้ของ Eland'orr กัน ก็เรียกว่าอะไรเดียเป็นแบบผึ้งเนาะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะนางพญาก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าแบบผึ้งงานไหมไม่รู้ อาจจะเป็นแบบแนวผึ้งเนาะเราว่า skin เนี้ ย
Sow the seeds of happiness
ก็สวยนะ มันจะเข้าธีมกับพวก Ant-Man แล้วก็เทรนด้วยนะ
and harvest
เราก็ว่าก็เป็น skin ที่สวย เออยังไม่ได้ลงเทรนเลยนี่นะ เดี๋ยวต้องหาเวลาไม่รู้จะมีเวลาเล่นเทรนหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นกันไปแล้วกันเนาะ อันนี้ก็มาดู Eland'orr กันก่อนแล้วกัน ก็การโจมตีก็เหมือนผึ้งเนาะผึ้งหรือต่อหรือต่อย
The forest has everything you will ever need.
ผึ้งแล้วกัน เรา ว่าน่าจะเป็นผึ้งแหละ โอเค เรียบร้อย นี่เนี่ย อันนี้อาจจะแบบว่าโดนอะไรนะบอก Ant-Man โดนมดกัด แล้วก็กลายเป็น Ant-Man นะ ไม่ใช่ เฮ้ยโดนแมงมุม อันนั้นไม่ใช่ Ant-Man สิ Ant-Man มันใช้ชุดนี่นะมันเป็นสไปเดอร์แมนนี่โดนแมงมุมกัดแล้วก็ปล่อยยาได้ อันนี้น่าโดนผึ้งต่อย ก็เลยเป็นอันนี้
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ค่อยๆเล่นกันไปอุ้ยเลนกลางเลนกลาง เนี่ยมาเขาเพลินแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวไม่มีคนดูเลนกลางอีก ก็คือเขาไปนัวนะนัวกันอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็ที่จริงเราจะบอกว่าเราก็เท่าที่ดูก็คือโล่เขียวนะ <laughs> ก็ไม่ได้เล่น Eland'orr ไม่ได้เล่นเลย แต่ว่ามันรู้สึกว่า ก็พยายามเล่นอยู่นะ
Everything is worth cherishing.
รู้สึกว่าตัว Eland'orr ค่อนข้างพลิ้วอยู่นะ แล้วก็ passive น่าเป็น passive ปะที่แบบพอใช้ skill แล้วอะการโจมตีอะครั้งต่อไปมันจะตีสองทีอะไรเงี้ยตีเร็วอยู่เนี่ยก็ค่อยๆเล่นไปเนาะแต่เรารู้สึกว่าเล่นง่ายนะ แต่เราก็พยายามเล่นอยู่แต่ลองดู แต่เราไม่ค่อยถนัดเล่นป่าหรอกตัวเราเอง ก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันเนาะก็ถ้าเล่นไม่ป่าไม่เป็นก็คอมเมนต์สอนกันได้นะ <laughs> ไม่ค่อยถนัดป่าเท่าไหร่ เล่นป่าเป็นแค่บางตัว แต่ก็แบบไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น แต่เกมนี้น่าจะตึงอยู่นะ มีแทงเป็นเนี่ย โอ้โห ดูดิ ตีไม่เข้าเลยถ้าเขาใช้ ulti อ่ะไม่ใช่ใช้ skill หนึ่งอ่ะ โอ้โอ้โอ้แวนแวนแวน เราไม่ค่อยชอบแวนเลย stun อ่ะโอเคเดี๋ยวเราอุ้ยอุ้ยแย่งเหรอแย่ง
Time will ease the pain,
Abyssal Dragon เราเหรอ ฮะ
but will not heal the wound.
ตีต่อเด้ อ ตีต่อไม่รอแล้วนะเอ้ยโอ้โหสายฟ้า โอเค น่าจะพอดี อุ้ยอุ้ยจะโดนล้านไหมโอเค ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูเลนกลางให้เนาะแวน ไม่ชอบ stun เลยอุ้ยแต่จริง skin แวนเราก็อยากได้นะ นี่เรารอฟรีอยู่นะเรารอปลด
An enemy has been defeated.
ฟรีเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่มีใคร HP is
เยี่ยม สวยไหม
You have defeated an enemy.
อีโอโอแวนไม่ชอบเลย
You have been defeated.
เราไม่ชอบตรง stun นี่แหละ เล่นแล้วมันเสียจังหวะ โอเค เดี๋ยวรอเกิดแป๊บนึงนะ เดี๋ยวต่อไปซื้อฟาร์มป่าธนู ตีไวตีไวโอ้ยอุ้ยเมื่อกี้มองดูเอะเป็นเนี่ย
The forest is my friend.
เป็น skin ของเว เลสที่เป็น skin ญี่ปุ่นคล้ายๆกันเลยเนาะไม่รู้คิดไปเองหรอกแต่รู้สึกคล้ายๆแต่จริงก็อยากเล่น skin ญี่ปุ่นของเวเลสนะ ไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่ อยากได้อยู่เหมือนกัน แต่น่าจะอีกนานละมั้งละมั้งนะ แต่ถ้ากลับมาก็ดีอยากเล่น โอเคมาตีนี่เนี่ยนี่เนี่ย
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
เจ็บไหมเจ็บไหม นี่เนี่ย โอ เค
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้คอยคุครับ จะไปดีไหมนะ ไม่มีใครเดี๋ยวเราไปดูเลนกลางเองก็ได้บับปะไม่มีใครดูกลางแล้วเราไปเอง โอ้อ้าว โอ้ยมาไม่ทันโทษโทษโทษเวเลส
An ally has been defeated.
ว่าเราไหมเนี่ย ขอโทษนะ อุ้ยอุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวเอาอุ้ยอุ้ยเละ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  โอ้โหโอ้โหอุ้ยเออร์ล่อมันตามโหดจังอะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
โอ้ยดีนะที่ครับที่แบบว่า skill หนึ่งของ Eland'orr ถ้ากดอีกครั้งนึงมันจะวกกลับมาที่เดิมอะเนาะ คล้ายๆมูลาดเลยเนาะแต่ว่าเป็นแบบมูลาดโจมตีระยะไกล
The iron defense line has disappeared.
โอ้ยนิดเดียวเอง เสียดาย skill หนึ่งใช้ไม่ได้
Send in the ballista.
เฮ้ยเสียดายบัตเตอร์ไฟเมื่อกี้มากเลยช็อตเมื่อกี้ดีมากเลยนะ บัตเตอร์ไฟหิวจัดกระโดดเข้ามาเลยเด้อ โอเค warp กลับมาแล้ว
The forest has everything you will ever need.
ไปไปไป ไป ค่อยๆวิ่ง เนี่ยเดี๋ยวเราฟังป่าอีก710 10นี่10อะไร10เหรียญเนาะน่าจะเป็นเหรียญเนาะ เขาใช้สกุลเงินอะไรกันนะ โอเคไม่เป็นไรค่อยๆวิ่งกันไปแล้วกันเนาะ
An enemy has been defeated.
เวเลสเจ๋งมากเอ้ยเวเลส double kill
Double kill.
Will ease the pain,
โหด โหด โคตร
but will not heal the
Our Dragon
เราจะทำได้ไหม
wound.
Lane tower is under attack.
นะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไป ตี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 เออ
An ally has been defeated.
เออเออ เออตีป้อม แตกไปหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ใครตีป้อมใครตีป้อมพังเราปะ
Your team has destroyed a
เนี่ยเราอยู่แล้ว
Slumbers because of a child's
tower. Shut down.
ก็คือแบบไม่ได้ทำหน้าที่
innocent curiosity.
ก็ตีป้อมแล้วกันเนาะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
อุ้ยไม่อยู่แล้วไปดีกว่าปรากฏกดอีกครั้งหนึ่งย้อนกลับไปหา
ต้องการกำลังเสริมศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
UA UA บอกหวานเลยนะ โอเคค่อยๆเล่นไปหรือถ้าจะเล่น
กำลังไป
Eland'orr หรือเล่นมูลาดได้ก็น่าจะเล่นกันได้เนาะ ลองไปเล่นมูลาดดูไหม
โจมตี
แต่พยายามเล่นแล้วเละเล่นแล้วเละตลอดเลยมูลาด
Everything is worth cherishing.
โอ้อยากเล่นมูลาดเหมือนกันนะ เพราะว่าแอบคิดอยากได้ skin เซนอิสึอยู่แต่ก็คือ มันไม่กล้าซื้อเพราะว่าเล่นไม่เก่งแล้วมันแบบ เออ มันเสียดายเงินนะเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นไป เฮ้ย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 ไปไหนดีไปบนดีไหมเนี่ย
The forest has everything you will ever need.
เออ รอ เวเลจะ ซื้อหน่อยไหม มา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 อยู่ไหนจ้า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 เออเอออุ้ย
You have defeated an enemy.
ได้ด้วย กำลังจะบอกว่า ulti พลาดอ่ะ โอเคได้แหละ <laughs> โอเค ช่วยตี dark กันหน่อยสิ
ช่วยดู เจอ
ช่วยตี dark หน่อย มา ต้องได้ dark แล้ว
ช่วยดู
เออเออ
เจอสุ
อุ้ยโอเค ปล่อยเลนไหนดี
I will send darkness back to where it came from.
เออ เอา ไม่ต้องหรอ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา รีบรีบรีบเพื่อต้อง
Our Dragon Lane tower is under attack.
ปล่อย dark ต้องป้อมโอเค
Tower has been destroyed.
ถ้างั้นเดี๋ยวน่าจะคิดว่าสามารถนะ ว่าจะตีป้อมบนน่าจะแตกได้
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อยู่ไหม
Dragon has been defeated.
แตกไหม โอเค
Your team has destroyed a
เรียบร้อย
Sow the
เอเลนดอร์ก็เล่นสนุก
tower.
seeds of happiness and harvest joy.
อยู่นะ แอบอยากไปแลก skin เอเลนดอร์อื่นมาเล่นเลย <laughs> จริงก็มี Eland'orr อีกหลาย skin ที่น่าสนใจอยู่นะเราก็ยังดูอยู่เอเลนดอร์
An enemy has been defeated.
มีที่สะสมเหรียญ Valor Pass แลก Eland'orr นั้นนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่รู้ว่าหายากหรือหาง่ายเดี๋ยว
Our middle lane tower is under attack.
แลกดีไหม ไม่เสีย ตังค์นะประเด็น เก็บคูปองไว้แลก skin อื่น โอเคเรียบร้อย ไปไหนต่อดี
An ally has been
โอ้ยทำไม
ฝากดูแล
defeated.
บัตโหดจังอะ
ป้อม
Our Slayer Lane tower is under attack.
อ้าว ไม่มีใครไปช่วยดูบนเลย เรามาล่างแล้วเดี๋ยวเราตีป้อมล่างให้แตกแล้วกันเนาะอุ้ยตกใจ
Your tower has been destroyed.
เอาละ อ้าว
Because of a child's innocent curiosity.
อ้าวบาสเสร็จสี่
You have defeated an enemy.
อุ้ย อ้าวโทษโทษโทษก็ดูล่างอยู่อ่ะ
Your team has destroyed a
เลนกลาง
ทำไม
ระวังด้วย
tower.
ป้าผิดหรอ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปเวเลสไปบนได้ใช่ไหม โอเคเวเลสไปบนได้เดี๋ยวเราไปกลาง
Our middle lane tower is under attack.
เดี๋ยวจัดการกับเออร์รอกัน แหม
Time will ease the pain,
จริงเออร์รอ skin
but will not heal the wound.
ที่เป็นวันพันแมนอุ้ยอุ้ยกลับดีกว่าไม่ไปละที่เป็น X กับวันพันอันอุ้ย โอ้ยที่ X กับวันพันแมนก็น่าสนใจนะก็คิดอยู่เหมือนกันโอเคเต้นกลับนี่ไงอย่างสวยปีกข้างเดียวอย่างเท่เลยอ่ะโอ้ยพูดไปอยากเล่น skin ของ Eland'orr skin อื่นเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะลองไปเล่นดูนะ skin ที่เป็น แบบสีเขียวอ่ะ
Everything is worth
An
อันนั้นอะ
cherishing.
ally has been defeated.
ที่เป็นแบบไฮเทคไฮเทคหน่อยนั้นก็น่าเล่นนะไป go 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 โอ้ยสูสีอยู่นะดูจากจำนวนป้อมก็แบบเราตีฝั่งนู้นแตกไป3เนาะ เราตี
Dragon and Slayer have
มันตีฝั่งเราไป 2
The forest has
evolved.
เอ้ย
everything you will ever need.
โอ้ยไม่อยากเข้าใกล้แวนเลยอ่ะกูโดน stun เฮ้ยแต่อันนี้เราน่าจะสู้ไหวบัสเหรอบัสเหรอบัสเหรอเอ้ยแกใช้ถูกจังหวะด้วย
An enemy has been defeated.
เอ้ ย อีเอลซูไม่ใช่ยูเองนิดเดียวเอง
Double kill.
เอ้ยเมื่อกี้จังหวะโอเคใช้ได้เลยเนี่ยเฮ้ยประทับใจตัวเอง
เคลียร์ creep เลน Dark ที
นานๆจะเล่นได้ดี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เกมนี้น่า จะ
Nice assist!
สูสีอยู่นะ ไม่ชอบตรงมีแวนนี่แหละฝั่งนั้นได้มี stun อะเล่นยากจังทำไงดีนี่
กำลังไป
โอเคไปเอามาให้ตีเลยไม่กลัวมันแบบหิวเลือดตัวเองไม่ได้นี่เนี่ยโอเคเรียบร้อยละจริง Eland'orr เราว่าค่อนข้างเป็นตัวที่หนีง่ายหนีเร็วอยู่นะมีอีกตัวหนึ่งที่แบบเล่นดีๆน่าจะหลบเก่ง
Sow the seeds of happiness
อยู่ เวเลสบอกเดี๋ยวออกของลงเอง
and harvest joy.
รอก่อน
โอ้โห
skill ยังไม่พร้อม
ซับเราออกแยะอ้าวพี่เออร่อ
ถอย
พี่เออร่อเอาสิเอาทำไมไม่ไปอ่ะโอเคไม่เป็นไรคิวไปโอเคตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นป่าแล้วนะตอนนี้ออกมาเป็น
Ultimate.
support เก็บ assist เอาเอ้ยอันสุขอบคุณนะดีใจที่เพื่อนมาช่วยจังเลยนี่เนี่ย
The queen slumbers because of a child's
Dark
โอเค
innocent.
Slayer has been
I will send
ได้ stack เนอะแล้ว
defeated.
ก็ได้ dark มา
darkness back to where it came from!
ตีต่อ
Holy Dragon has been defeated.
ไปเล่นไหนดีเอาปล่อยเล่นกลางแล้วกันอะ ดีไหม เลนกลางก็ได้ ถึงยัง โอเคปล่อยเลย
Dark Slayer has been summoned.
เกมาแล้ว มังกรมาแย้ว
Everything is worth cherishing.
มังกรมาแย้วน่ารักไหม ปล่อยดักมันแล้ว นะ
Honor to be burned by my magic.
อุ้ย ต้องไปช่วยเวเลสไหมนะ ไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย มา บัตเตอร์ไฟแกต้องเจอฉัน ฉันมาแล้ว นี่ไม่ทัน
Onslaught.
โอ้ยว่าจะมาลาดซะหน่อย ลาดไม่ได้ เสียใจ เอลสุเขาเก่งอยู่นะ
รีบไปกันป้อมก่อน
เออ
Time will ease the pain,
ได้ดีดีดี มีคนแบก ดีแล้วเราก็เล่นไม่ได้เก่งหรอก
but will not heal the wound.
แต่ก็ จะพยายามค่อยๆเล่นไป หวังว่าจะสร้างจังหวะให้ทีมได้บ้าง ใช้คำว่าได้บ้าง วงเล็บมั้ง
รวมตัว
เอ้ย เอ้ย แวนเหรอ เฮ้ย แวนห้าวจัง อ้าวอ้าว
The forest has everything you will ever need.
แวน แวน ไม่กล้าเข้าใกล้เลยอ่ะ ไม่มีสัตว์ โดน กลัวโดนสตันอ่ะ โอเค ได้อยู่นะ โอเค ได้อยู่ โอเค เอลสุรัดไปได้ เอลสุใช้ได้เลย <laughs> โอเค มาตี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  อุ่น อยากรัด เอลสุรัด อุ้ย ลืมมอง ลืมมอง
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
ไปช่วย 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 มาแล้ว เนี่ย พระเอกสุด มาสุดท้าย ไม่เหลืออะไรละ โอเค ก็ค่อยๆเล่นกันไป เดี๋ยวฟาร์มรอ ฟาร์มเราก็ตอนนี้ก็18 stat แหละ ก็ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โอ้ เละ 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 ไม่รอด อ่ะ ยูเอะเหรอ เอ้ย ยูเอะไม่รอดอะ
Legendary!
เรารอด เฮ้ย รอดได้ไงดิ งง
Onslaught!
รอดเฉย
Double kill!
โอเครอดก็ดีใจแล้วนะ เดี๋ยวกลับก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ต้องกลับหรอก เดี๋ยวเราเป็นผึ้งเราก็หาอาหารในป่าเอา
Your team has destroyed a tower.
ไง เรียบร้อย ไปไปไป นี่นี่นี่ ปล่อย เราจะบอกปล่อยผีเสื้อ ปล่อยผึ้ง ปล่อยผึ้ง skin เราเป็น
An enemy has been defeated.
ผึ้งเป็นผึ้ง
Your team has destroyed a tower.
ฮะ ผึ้งงาน นี่เนี่ย โอเค โอ้ย ทีมเราใช้ได้ ดีใจมีคนแบกเยอะ คิว20 คิวไป20อ่ะ ประทับใจ เอลสูน่าจะลาดไปสัก20 ไม่ใช่ เอ้ย แต่เอลสูเก่งจริง โอ้ยโอ้ย
ต้องการกำลังเสริม
อ้าว
An enemy has been defeated.
อย่าบูลลี่กันดีโง่ สงสารน่ะ เฮ้ย
Sow the seeds of happiness
นี่เนี่ย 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 นี่เนี่ย
and harvest joy.
โอ้ ระหว่างที่เขาพิมพ์กันเราก็ตีป้อมลอยป้อมไปลอยป้อม ลอยป้อมเด้อลอยป้อม ไม่ตี เร็วดีประทับใจจังเลย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราเข้าไฟก็ไม่ค่อยเก่งหรอกนะ แต่ประทับใจตรงนี้แหละ แต่ทีมเรามันไม่มีนี่เราไม่มีแทง
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
เสียใจ เอ้ย ไปตีมังกรรอดีไหม แต่ตีเล่นๆนี่ตีเล่นตีขำๆนี่เนี่ยนี่เนี่ย อุ้ย น่ากลัวจังเลย เดี๋ยวไปตี Abyssal Dragon รอก็ได้ นี่เนี่ย นี่เราตีคนเดียวจะไหวไหมนะ อุ้ย กดไม่ทัน กด skill หนึ่งไม่ทัน
The forest has
Holy Dragon has been defeated.
โอเคครับ ก็โดนลาดไปอุ้ยอย่าว่าแสงสารนะอย่าว่าทีมตัวเองเลยที่จริงเราก็อยากเล่นแวนเหมือนกันนะ เฮ้ย อยากเล่นช่างก่อน เดี๋ยว อุ้ยเราเห็นแวนอยู่ตรงนั้นน่ะ
An enemy has been defeated.
skill ultimate พร้อมแล้ว
เขาก็เก่งนะไม่เราไอ้นี่เอง
Shut down.
พุ่งไปทำไมก่อน อ้าว
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ทีมได้อยู่เวเลสแบกอยู่
An ally has been defeated.
นะ โอเคถ้าเกมนี้ได้คนแบกเราก็สบายใจ
Legendary!
โอเค เราแบกน่าจะไม่รอด โอเค ไป อู้ได้ไหม
An enemy has been defeated.
อุ้ย โหดจัง ทำไมเขาเก่งกันขนาดนี้ อุ้ยโดนโลอย่าว่าทีมตัวเองดิ <laughs> สงสารแวน
โจมตี Dark Slayer
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเล่น ไหวเปล่าวะอุ้ย แรงอ่ะเวเลสอ่ะได้ทีเอาใหญ่เลยนะ
I will send darkness back to where it came from.
อุ้ยออกมา แวน อยากดู สกอร์แวนเลยเดี๋ยวค่อยดู เฮ้ย แรงมาก ทำไมต้องบูลลี่กันหนักขนาดนี้ อย่าบูลลี่กันเลย โอ้ยไปวิ่งวิ่งวิ่งอย่าสนใจอย่าสนใจค่อยๆตีไป มา come on come on มา โอ้ยนั่นแวนนี่นะ โอ้ยทำไมยัง
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ไม่เลิกบูลลี่สิ เฮ้ย มา อ่ะคลิปต่อไปกันดีกว่า เฮ้ยเอา
I will follow you.
เฮ้ย แต่ละคน
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
ฝาก ดูแลป้อมด้วย
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคน โอ้โห เอา
Your tower has been destroyed.
Infinite Slayer has appeared.
เอาไปว่า
ถอย
Prepare for the final battle.
โอ้ยอ่านแชทแล้วเบื่อเลย
The queen slumbers because of a
Shut down!
อย่าอ่านเลยแชท
Ultimate!
child's innocent
เล่นไป
Nice
curiosity.
มีปุ่มปิดแชทไหมนะเดี๋ยว
assisting. Nice assist.
An ally has been defeated.
โอ เคไป แวนเขาก็เก่งเดี๋ยวเราไปทำให้แวนเขาดูเก่งขึ้นดีไหม
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
ไปตายสักช็อตสงสารแวนเขา โอ้ยแต่ละคน ไปเคลียร์คลิปด้วย ทำหน้าที่ ป่าที่ดี โดยการเคลียร์คลิป ตีดักไหมทุกคน
The forest has everything you will ever need.
เฮ้ย ตกนรกบ่อย โอ้ยไอ้มุกนรกปอยเปรตนะครับไม่ไหว โอ้แวน ยังไม่ให้นายคิวหรอก ได้ยินเหรอว่าจะแบบปล่อยตัวไม่
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ยังไม่ใช่ตอนนี้ เฮ้ย โอ้โหนี่คือเตรียมอันติเราเด้อ เฮ้ยมันไม่เลิกเฮ้ย
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไปไปไปตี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  โอเค ได้มีมา แล้ว
Your tower has been destroyed.
ตายเกิดตายเกิด
Everything is worth cherishing.
โอ้ยไปไปไปช่างมันเถอะไม่ให้คิวละ ตีเด็จบเกมเลยได้ปะเอ้ยเนี่ยจบเกมเลยได้ปะ มีโอกาสจบอยู่นะแต่ก็ยังไม่มี มีที่แบบยังไม่มี เฮ้ยข้างล่างบัต อีกแล้วบัตโดนลุมอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
Will ease the pain, but will not heal the wound.
โอ้โห คือทีมเราไม่มีแทงด้วยนะเราก็จะต้องเล่นแบบหมาหมู หมาหมูก็มา มาทุกคนพร้อมไหม มา come on เออโอ้โอ้ นี่แหละ
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
เหมือนเราเคลียร์คลิป อยู่คนเดียวจริง ไม่รู้คิดไปเองว่าแต่ก็รู้สึกว่า อะไรนี้
Yes!
เก็บกดหรือ อะไรมา เดี๋ยวตีอ้าวไม่มีใครตีด้วยโอ้โหเขาไปไล่ฆ่าแวนโอ้
Enemy ultimate.
สงสารแวนโอ้ แวนเขาก็ยอมที่ไหนเขาไม่ยอม
Shut down.
โอ้โหแรงนะ เวเลสแรงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 นี่เนี่ย
The forest has everything you will ever need.
นี่เนี่ยนี่เนี่ย ฮึบฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยียบย้อยเยียบย้อย นี่เนี่ยนี่เนี่ย เออโอ้โอ้โอ้ โอเค ได้เรียบร้อยโอ้
Send darkness back to where it came from!
ว่าไงจ๊ะพี่บาส อย่าบูลลี่
Ultimate.
Our Infinite Slayer is pushing.
เฮ้ย โอ้โห จะช่วยทันไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยโอ้โห ไม่ทันอ่ะ
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
Onslaught.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่น่าจะทัน
You have defeated an enemy.
เยี่ยมโอเคทันอยู่ โอเค เดี๋ยวตีป้อมเนาะ
Our base tower is under attack.
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย ฮ่าฮ่า นิดเดียวจะจบแล้วให้จบเลย ไอ้ come on มาสิเออร์ลอเข้ามา อุ้ย จะบูลลี่ทีมเองทำไม เฮ้ย อ้าวเขามีตายเกิดฮะ เฮ้ยคิวมีคน เดียวเหรอ
I shall be gone
ไปแล้ว
for a long time.
เดี๋ยว ขายทิ้งก่อน ออกดักควันฟ้า อะไรนะเคียว ม่วงอยู่ไหน เอาเคียวม่วงมาพร้อม ไฟ แล้วเฮ้ย อีกกี้ลงไว้ โอ้ยอีกกี้เป็นผู้ชายนะ แรง โอ้ย วันนี้ฉันแรงจัง
Everything is worth cherishing.
โอ้โห ดูเดือดมากเดี๋ยว หาอาหารป่ากินดีกว่า แรงสงสารแวนเลย ไม่กล้าเล่นแวนเลยนี่ อยากเล่นแวนอยู่นะ skin สวยที่ไหนล่าสุดของแวนอะที่ เป็น EVO อะ
Time will ease the pain,
อยากได้เลยนะ
but will not heal the wound.
เอฟเฟกต์สวยมากแต่ประเด็นคือต้องใช้ถึง 8,000 เลยนะ คือเราว่าเราคงไม่ใช้ถึง 8,000 เราคงค่อยๆสะสมตามกิจกรรมไปเรื่อยๆนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงเราตีป้อมรอ
An enemy has been defeated.
โอเค ยังไงต่อจ้าเอาอ้าว ชนะแล้วเหรอ เย้ตอนไหนเนี่ย ปีนี้ชนะเฉยโอเคครับก็โอเคอยู่นะสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าสนุกถ้าลบกันเรื่องบูลลี่ออกก็โอเค
The spirits of my ancestors guide me.
โอเค MVP เกมนี้ได้แก่เอลสูเนาะ ลาดเก่งเหลือเกินหมั่นไส้ <laughs> อยากลาดเก่งนึงบ้างเราพยายามเล่นเอลสูแล้วเราเล่นไม่รอดเลย โอเคครับก็เอาไปคนละ1ไลค์เนาะฝากกดไลค์คลิปเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปเนี่ย โอเคครับก็อันนี้สถิติในการลบเนาะก็ kill ไป7ตาย2 assist 8ไหนดูเอลสูดิโอ้โหเอลสู kill ไป9ตาย3 assist 10 9.2อะลองเลยนะอันนี้ item ในเกมนะครับก็ออกประมาณนี้เนาะแต่ก่อนออกเคียวม่วงก็ไปออกไอเกาะตายเกิดนะ ก็สำหรับรายละเอียดในเกมนะครับก็สร้างความเสียหายได้ 13.7% รับความเสียหาย 17.0% แล้วก็เข้า teamfight ทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ ก็สงสารฝั่งตรงข้ามเลยแวนรับความเสียหายเยอะมากเอ้ยไม่ใช่เข้า teamfight เยอะมาก แต่ก็นะก็โอเคแหละสำหรับเกมนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะคิดเห็นไงกับ skin ใหม่ของ Eland'orr ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับเราฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย